ได้รับเกียรติเป็นประธานรุ่น 35 นะครับ แล้วก็การที่มาในครั้งนี้นะครับได้อะไรเพิ่มเติม มันมีแต่เพิ่มนะครับ สิ่งแรกที่เราได้เพิ่มเลยก็คือ ได้กัลยาณมิตรได้พี่น้องเพิ่ม ไม่ว่าเราจะเชิญมาเองหรือไม่ได้เชิญมาเอง ถ้ามาอยู่ที่แห่งนี้เนี่ย เราถือว่าเราเป็นลูกบ้านเดียวกัน ซึ่งจริงผมก็ไม่เคยเข้าวัดโดยตรงนะผมก็เป็นมาจากคริสเตียนด้วยซ้ำนะฮะแต่มาการตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ แล้วก็ บอกกับพ่อว่าที่นี่คือบ้าน สิ่งที่เราแสวงหามาตลอดชีวิต ตอนนี้ด้วยวัยก็ 53 เรา เสียเงินนะฮะเสียคอร์สเสียต่างๆมากมาย แต่มันก็ไม่จบพอมาที่นี่นะครับพ่อก็ไขล็อกให้เราทุกอย่าง ซึ่งเวลาที่เหลืออยู่ของเรามันก็น้อย เราอยากจะทำอาชีพอะไรที่สามารถได้ช่วยผู้คน นะได้ปฏิบัติธรรม และได้นะไม่ตกนรก และได้ เผยแผ่เรื่องราวออกไป วันนี้ผมเองก็นะ ต้องอยากจะทำหน้าที่รับใช้ในความเป็นศิษย์ภูเตศวร พวกเราเป็นศิษย์ภูเตศวร นะครับ เราต้องเป็นภาพ หรือเป็นแบบอย่างเมื่อออกไปสู่สังคมข้างนอก ไม่ใช่ว่าเราจะเชิญผู้คน แต่เราต่างหากที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ทั้งทางโลกและทางธรรม สำหรับผมนะฮะตลอดเวลาที่มาอยู่ร่วมกันทำอะไรผิดผมก็กลับขอเข้ามาทุกท่านรวมในห้องนี้ด้วย แล้วก็นะครับเราเป็นพี่เป็นน้องกันอโหสิกับทุกท่านด้วย ก็ยินดีเติมเต็มรับใช้ในสิ่งที่ผมนะครับทำได้นะครับขอบคุณครับ